หีบศพเงา เรื่องเกิดขึ้นที่วัดชนบทแห่งหนึ่งในภาคเหนือของไทย มีหีบศพไม้สักเก่าใบหนึ่ง ตั้งอยู่ในกุฏิร้างหลังสุดของวัด ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะลือกันว่าเคยใช้ใส่ศพชายที่ตายผิดธรรมชาติเมื่อเกือบ 40 ปีก่อน และนับจากนั้นมาก็ไม่มีพระรูปไหนกล้าอยู่กุฏินั้นเกิน3 คืน คืนหนึ่ง พระลูกวัดรูปใหม่ชื่อพระประกรณ์มาจำพรรษา และไม่รู้เรื่องคำเล่าลือ ท่านเลือกนอนในกุฏินั้น เพราะเห็นว่าสะอาดกว่า พอถึงยามดึกได้ยินเสียง ปึ้ง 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 ดังมาจากหีบ ในตอนแรกคิดว่าเป็นหนู แต่พอลุกมาดูกลับพบว่าหีบไม่ได้ขยับ ทว่ามีรอยเล็บขีดจากข้างในอย่างชัดเจน คืนที่สอง พระประกรณ์ตั้งใจสวดมนต์ก่อนนอน พอตกดึกก็ได้ยินเสียงเดิมอีก ครั้งนี้มีเสียงคนกระซิบเบาๆว่า เปิด เปิดให้ข้าออกไป ท่านเริ่มหวั่นใจแต่ยังอดทน คืนที่สามท่านนั่งสมาธิแล้วเผลอหลับไป พอตื่นขึ้นมากลางดึก พบว่าฝาหีบเปิดอยู่ครึ่งหนึ่ง และมีเงาดำร่างหนึ่งนั่งอยู่ปลายเท้า ไม่พูดไม่ขยับ แค่จ้อง รุ่งเช้าพระประกรณ์ตัดสินใจบอกเจ้าอาวาส ท่านเล่าว่า หีบนี้เคยเก็บศพชายคนหนึ่งที่เสียชีวิตโดยไม่พบสาเหตุ แต่ก่อนเผาญาติสงสัยว่าเขาอาจถูกทำคุณไสยจึงยกเลิกพิธี แล้วนำศพใส่ไว้ในหีบรอวันสืบหา แต่วันนั้นไม่มีใครกล้ากลับมาเปิดอีกเลย หีบนั้นจึงปิดสนิทพร้อมเสียงและเงาที่เฝ้ารอให้ใครสักคนเปิดอีกครั้ง